ทุกคนวันนี้เรามารีวิวเรื่องนี้ Rule number one don't be too emotional หรือว่าเรื่องอย่าขอพี่เจน เรื่องเนี่ยปังมากแกมันโคตรดีเลยเว้ย คือตอนมันยาวมากนะ แต่มันดีมาก คือคุณไรอะเขาจะแบ่งเป็น arc สี่ arc คือรายละเอียดมันเยอะมาก แต่แบบอ่ะมาเดี๋ยวเล่าให้ฟัง คือเรื่องเนี้ยเป็นเรื่องราวของน้องเจนเล็กกับพี่เจนใหญ่ ก็คือสองคนเนี้ยชื่อเจนเหมือนกัน น้องเจนเล็กของเราเนี่ยก็เป็นนักศึกษาธรรมดานี่แหละ ส่วนพี่เจนใหญ่อะเป็นผู้ชายที่ไม่ธรรมดา ก็คือ พี่เจนใหญ่อะเป็นผู้ชายที่ perfect มากเว้ย ไม่ธรรมดา เพราะว่าเขาอะคือตำนานของมหาลัย ว่าแบบเป็นคนที่ใครจะไปขออะไรก็ได้นะ แต่ของฟรีอะมันไม่มีในโลกปะ คือพี่เจนอะไม่ใช่พ่อพระ แต่เขาอะคือนักล่าวิญญาณ เฮ้ย ฟังดูหลอนปะ แต่มันไม่ใช่อย่างนั้น ก็คือพี่เจนอะมีกฎแค่ข้อเดียวก็คือต้องแลก เวลาที่เขาช่วยอะไรใครอะคือคนนั้นอะถือว่าติดค้างเขานะ แล้วเขาอะจะไม่ได้ขอสิ่งตอบแทนในทันที คือบางทีอาจจะเป็นเดือนหรือเป็นปีหรือหลายปีอะไรเงี้ย แต่เขาอะไม่เคยลืม แล้วเวลาที่เขากลับมา แล้วขอขอให้ตอบแทนอะนั่นแหละ แปลว่าเวลาที่เลวร้ายที่สุดในชีวิตได้มาถึงแล้ว แล้วถ้าเขามาขอแล้วไม่ยอมตอบแทนเขาดีๆนะ สิ่งที่จะได้เจออะคือเลวร้ายยิ่งกว่าตายทั้งเป็นอีกเว้ย แกฟังดูหลอนปะอ่ะต่อแล้วคือน้องเจนกับพี่เจนอ่ะ ก็ได้บังเอิญมาเจอกันในมหาลัยนี่แหละเหมือนแบบน้องเจนอ่ะเขาป่วย แล้วก็เหมือนหยุดเรียนไปแบบหลายเดือนอะไรเงี้ยแล้วก็บังเอิญมาเจอกันในวิชาเรียนวิชานึงด้วยความที่เทอมที่แล้วน้องเจนลงวิชานี้ไม่ทัน ก็เลยไม่ได้เรียนกับเพื่อนคือเพื่อนเรียนไปหมดแล้วเทอมนี้ก็เลยต้องมาเรียนคนเดียว แล้วก็ได้มาเจอกับพี่เจนใหญ่ แล้วก็ได้จับคู่ทำงานกันอ่าหลังจากนั้นก็แบบเริ่มสนิทสนมกันมีความรู้สึกดีๆ ให้แก่กันงี้ คือทุกอย่างมันก็เหมือนจะไปได้ดีเว้ย แต่มันไม่ได้ง่ายอย่างนั้น เพราะพี่เจนใหญ่เป็นคนที่มีความลับเยอะมาก น่าสงสัยไปหมด แล้วก็เนี่ยเรื่องมันเริ่มจากตรงนี้ คือฉันน่า spoil อะไรมากไม่ได้เว้ย พอต้องไปอ่านเอง คือเรื่องมันแบบสุดมากแล้วพล็อตก็คือแบบพลิกไปพลิกมา คือแกเดาไม่ออกอ่ะจริงๆ เดาเดาเดาอะไรไม่ออกเลยอ่ะ แล้วพล็อตโคตรปัง คือเรื่องราวมันแบบ peak ใน peak ใน peak ใน peak เว้ย คือต้องไปอ่านอ่ะ เออ แต่ตอนนี้คุณไรเขาติดเหรียญไปแล้วนะ แต่ก็แบบเชื่อเหอะว่าจะไม่เสียดายเงินเลยสักบาทสักสตางค์ แล้วก็เรื่องเนี้ยมีดราม่านะ มีความหน่วง มีแบบ เอ็น ซี ก็แซบอะไรเงี้ย คือครบทุกรสเว้ยจริงๆ คือมันทั้งตื่นเต้นทั้งลุ้นไปกับน้องเจนน่ะ แล้วก็พี่เจนคือ เออ เรื่องราวของเขามันไม่ง่ายอ่ะ นั่นแหละ แกไปค่ะ เรื่องนี้คือแบบสิบสิบสิบเต็มสิบฉันให้สิบเอ็ดไป ต้องอ่านไปเลย เดี๋ยวนี้